แคลคูลัสนะครับแคลคูลัสที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ หนึ่ง ก็คือลักษณะของการ differentiate หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า diff นั่นเองนะครับ diff นะหัวข้อที่สองนะครับก็เรื่องของ dy by dx นะครับหรือ f prime x นั่นเอง เท่ากับนะครับความชันนะครับของเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุดใดๆนะครับความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุดใดๆนี่เขาเรียกว่า f prime x นั่นเองหัวข้อที่สามที่จะพูดถึงนะครับหัวข้อที่สามก็คือลักษณะของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน fx นั่นเองว่าดูยังไงว่าฟังก์ชัน fx ต่อเนื่องณจุด x ใดๆนะครับจุด x ใดๆมันต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะครับดูยังไงนั่นเองนะครับดูยังไงต่อมาหัวข้อที่สี่เรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์สมบูรณ์นะครับสัมพัทธ์หรือสมบูรณ์นะครับอ่าสมบูรณ์ไม่ได้พูดถึงพูดถึงสัมพัทธ์เฉยๆนะครับแล้วก็ลักษณะของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะครับฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนี่คือหัวข้อที่สี่ที่จะพูดถึงหัวข้อที่ห้าเรื่องของการอินทิเกรตนะครับอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต fx dx อย่างนี้นะครับนี่คือห้าหัวข้อที่จะ cover กันนะครับในเรื่องของแคลคูลัสคณิตศาสตร์สองนะครับที่จะพูดถึงพูดถึงทั้งหมดห้าหัวข้อด้วยกันนะครับเราจะเริ่มมาพูดถึงหัวข้อแรกเลยนะครับเรื่องของ differentiate นะครับว่า differentiate ดูยังไงนะครับมันคืออะไรกันแน่ differentiate นะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือการจำแนกความแตกต่างความแตกต่างตัวนี้ก็คือความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนะครับความแตกต่างเพียงเล็กน้อยหมายความว่าอย่างไรความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็คือความแตกต่างที่มองแทบไม่เห็นเลยเรียกความแตกต่างเพียงเล็กน้อยสมมุติว่า fx เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับนะก็เป็นฟังก์ชันสมมุติว่าเป็นเส้นโค้งแล้วกันนะครับ fx เป็นเส้นโค้ง